เนื่องในโอกาสที่ เรามาฉลองกัน เกี่ยวกับอาจารย์อุบล ที่เป็นที่รักของพวกเราทุกคน ผมขอ ขอบคุณอาจารย์อุบลเป็นอย่างสูง ที่ได้มาช่วย ตั้ง baansuanpyramid ขึ้นมา และก็ใช้พีระมิดให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อโลกของเรา เพราะว่าในอดีตในสมัยโบราณ เขาสร้างพีระมิดกันขึ้นมาในประเทศอียิปต์ก็ดี และก็อีกหลายประเทศทางอเมริกาใต้ก็ใช้กันมากมาย ก็เพื่อส่งเสริม ให้เกิดพลังดีๆให้กับโลกของเรา เพราะฉะนั้น baansuanpyramid เนี่ยนะครับก็เป็นสถานที่ ที่อาจารย์อุบลได้สร้างขึ้นมา ที่มีพลัง ที่ดีมากมายทีเดียว ที่จะช่วยโลกของเรา ช่วยประเทศชาติของเราให้มีความสงบมีความสุข นะฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อุบล ที่นำเอาคำสอนดีๆมาให้กับเรา เอาสิ่งที่ดีเกี่ยวกับพีระมิดมาให้กับพวกเราทุกคน เพื่อพวกเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขกัน นะฮะ อาจารย์อุบลก็ได้สอนพวกเราให้รู้สาเหตุ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้ในโอกาสที่เรามาฉลองวันคล้ายวันเกิด ของอาจารย์อุบลนะครับ ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อาจารย์อุบลเคารพนับถือ ได้ช่วยให้พร กับอาจารย์อุบล ให้อาจารย์อุบลจงมีแต่ความสงบมีแต่ความสุขในชีวิต และก็ขอให้อายุยืนนานเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือโลกของเราต่อไป เพราะโลกของเรานั้นมีปัญหามากมายทีเดียว เราก็ต้องการให้อาจารย์อุบลได้ช่วยเหลือโลกของเราให้สงบ ให้มีสิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้น ให้ยุคใหม่เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกคน ได้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าต่อไป นั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์อุบลอีกครั้งหนึ่งที่ได้กรุณามาช่วยเหลือพวกเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อุบลนะคะที่ ให้ความเมตตากับพวกเราชาวสัตยาไสมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสวันพิเศษนะคะวันคล้ายวันเกิดของท่านอาจารย์ค่ะครูกุ้งขออนุญาตเป็นตัวแทนให้กับคณะครูนะคะนักเรียนแล้วก็พี่ๆพนักงานของชาวสัตยาไสทุกๆคนค่ะขออนุญาตอ้างถึงบารมีของ พระศรีรัตนตรัยนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะได้โปรดดลบันดาลให้กับท่านอาจารย์อุบลนะคะมีสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็มีพลังนะคะในการที่จะช่วยเหลือ ผู้คนช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นทุกข์นะคะเพื่อโลกของเราจะได้ประสบแต่ความสงบสุขค่ะขอบพระคุณค่ะ
อุบลนะคะสำหรับวันเกิดของอาจารย์ปีนี้นะคะเออก็ไม่ถามอาจารย์นะคะว่าครบรอบปีที่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ อยากจะบอกอาจารย์แล้วก็ขออยากจะอวยพรให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเอ่อ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อคุ้มครองอาจารย์ไปตลอดแล้วก็ขอให้อาจารย์เป็นที่พึ่งของคนเอ่อ เจ็บป่วยคนที่มีความทุกข์นะคะขอให้อาจารย์เป็นที่พึ่งและกำลังใจแล้วก็ได้ดูแลคนเหล่านี้ไปตลอดนะคะ ค่ะก็รักอาจารย์มากค่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดของอาจารย์อุบลดีใจที่ได้เป็นตัวแทนของลูกหลาน baansuanpyramid มาอวยพรให้อาจารย์ ซึ่งที่จริงแล้วอาจารย์มีพร้อมหมดทุกอย่างตั้งแต่รูปสมบัติทรัพย์สมบัติและบารมีธรรม แต่ก็อยากจะขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นเป็นร่มโพล่มไทรของผู้ยากไร้และคนเจ็บป่วยทั้งหลายด้วยค่ะ
ก็เนื่องใน วันคล้ายวันเกิดของท่านอาจารย์อุบลนะครับ ก็เลย ผมคิดว่าถือโอกาสอวยพรอาจารย์ด้วยเลยนะครับ ก็ ขอ อาราธนานะครับสมเด็จองค์ปฐม นะครับพระพุทธองค์ เสด็จพ่อท่านท้าวเวสสุวรรณท่านจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับแล้วก็ พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ใน baansuanpyramid นะครับ จริงๆแล้วถ้าจะว่าไปแล้วก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งสากลโลกเลยนะครับเพราะว่า อาจารย์อุบลท่านเนี่ย เวลาเราทำขอสมาทานศีลกันเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้ง จักรวาลนะครับก็จะมา เพิ่มบุญบารมีให้กับอาจารย์อุบลในการที่จะช่วยเหลือพวกเรา รักษาพวกเราหรือว่าแก้ปัญหาให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ นอกเหนือจากลูก baansuanpyramid แล้วเนี่ย อาจารย์อุบลท่านก็ได้ให้ความเมตตาสำหรับช่วยเหลือ ตอนนี้ขยายผลออกไปช่วยเหลือประชาชนทั่วๆไปที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะครับ ก็คิดว่าจะขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนะครับ ให้ปกปักรักษาอาจารย์อุบล และก็ ช่วยปกปักรักษาอาจารย์อุบลให้มีสุขภาพแข็งแรง เพิ่มพลังบารมีความดีต่างๆ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ ทำภารกิจในการใช้ธรรมะในการบำบัด ทุกๆคน นะครับ ให้มีกำลังในการ เพิ่มพูนบารมีมากขึ้นนะครับ ในการให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทุกคนครับผม ขอให้อาจารย์ เนื่องในคล้ายวันเกิดวันนี้ก็ขอให้อาจารย์จงมีแต่ความสุขตลอดไปครับผม
เป็นวันแม่แห่งโลก
วันแม่แห่งโลก
เป็นแม่แห่งโลกเลยเหรอพี่
ค่ะ
โอ้โห คุณแม่ทางธรรมของเรา
ครับ ไม่ใช่อื่นใคร
อ่า
คือ
ท่านคือ
อาจารย์อุบล
อ่าอาจารย์อุบลที่พวกเราเคารพรักเนาะ
มากมากครับ
แหมวันนี้วันเกิดท่านทั้งทีเราอยากจะอวยพรท่านนะ
ครับ
แต่อวยพรแบบเอ่อทั่วๆไปแล้วมันคงไม่จ้าบนะ
ก็ไง
จ้าบจ้าบ
ก็แบบ
อ่า
ต้องเอาจับจับเข้ากับเหมือนที่ที่คุณแม่อุบลหน้าตาที่อันอ่อนโยนอ่อนเยาว์ของท่าน
ครับ
อ่าครับผม
ท่านดูวัยรุ่นมากเราก็แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
เราก็ต้อง
จิ๊จ๊าด
ถึงแม้พี่แมวอาจจะเลยวัยรุ่นไปนานแล้วก็
อุ๊ยหน้าเราก็ได้อยู่
อ่า
เอาคนที่หล่อที่สุด
เอาต้องอวยพรผู้ใหญ่ก่อน
ขอบคุณ เอาละ
อ่าแม่
แก่ที่สุด
ผมแค่กำนันครับ
อ่าครับ
ก็เอ่อ ในฐานะที่ผมค่อนข้างแก่ณตอนนี้ไม่ใช่ฮะ
อ่าครับรู้จักผม ครับ
ก็ ที่ผมมีวันนี้ได้ก็ ที่มีวันนี้ได้หมายถึงว่าในสิ่งที่ตัวเองเปลี่ยนแปลงหรืออะไรทุกๆอย่างที่มันดีขึ้นเป็นในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็ไม่ใช่ใครด้วยอาจารย์อุบล อาจารย์มงคลและผมได้มาเจอ baansuanpyramid ขออวยพรให้อาจารย์อุบลมีสุขภาพแข็งแรง มากที่สุด นานที่สุด เท่าที่จะเป็นได้ ครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเกิดอาจารย์อุบลเราก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแม่แห่ง baansuanpyramid
ครับ
นะคะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรง สวยขึ้นขึ้นทุกวัน
อ่าโอ้โหสุดยอดอันนี้
แล้วก็ที่สำคัญอาจารย์อุบลอย่าทิ้งพวกเรานะคะ ยังไงก็พาพวกเรากลับบ้านให้ได้นะคะ
ครับ อ่าสำหรับผมก็คงสั้นๆก็คือขอรวมพรของทุกคนเลยมาที่อ่าเหมือนกับอ่ารวมเป็นมาม่าสำเร็จรูปเลยแล้วกันอ่าครับผมแล้วแต่ว่าผมขอพูดนิดหนึ่งคืออาจารย์อุบลคือความหวังของทุกคนในประเทศไทยและอยากจะบอกว่าอาจจะเป็นความหวังของทุกคนในโลกนี้เหมือนกัน พวกเรารักอาจารย์อุบลและพวกเราก็ตั้งใจเต็มที่ที่จะช่วยอาจารย์อุบลทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดให้ลุล่วง และพวกเราจะกลับบ้าน
พร้อมๆ
พร้อมกัน
Happy Birthday ครับอาจารย์ สุขสันต์วันเกิดครับ
สวัสดีค่ะ เย้
คุณแม่ครับ วันนี้ก็เป็นเหมือนวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ก็อยากจะ Happy Birthday ครับอวยพรให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงครับ มีอายุยืนร้อยปีพันปีครับ อยู่คู่ลูกหลานบ้านสวนเป็นนานๆนะครับ ให้นานกับผมแล้วกันครับ <laughs> ก็ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณแม่ครับ ถ้าเกิดไม่มีคุณแม่ก็ไม่มีท็อปเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ที่จริงแล้ววันนี้ถ้าทั่วไปเนี่ยก็คงต้องอวยพรวันเกิดให้กับอาจารย์อุบลกันนะครับแต่ตั้งแต่ อยู่ด้วยกันมานะครับ ก็ไม่เห็นว่าอาจารย์อุบลเนี่ยนะครับได้ ทำสิ่งที่ไม่ดีงามอะไรเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมอะไรเนี่ยมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้น การที่อวยพรให้มีแต่ความสุขก็ดูว่าอาจารย์อุบลเนี่ยก็มีความสุข ที่ดีมาตลอดซึ่งแต่ก่อนนี้ก็เป็นห่วงอยู่อย่างเดียวก็คือในเรื่องของอภัยทานอันนี้ก็ส่วนหนึ่งหลวงพ่อเสงี่ยมเองก็เคยเป็นห่วงตรงนี้เหมือนกันและผมเองก็ได้เห็นในเรื่องของอภัยทานของอาจารย์อุบลมาแต่หลังจากที่เหมือนกับว่าก่อนที่จะมาทำบ้านสวนเนี่ยอาจารย์อุบลก็เป็นผู้ที่ให้อภัยทานแก่คนได้เพราะนั้นบารมีของอาจารย์อุบลก็ยิ่งสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะนั้นถ้าจะให้อวยพรวันเกิด เอาเป็นว่าใช้คำว่าไม่กล้าอวยพรดีกว่าเอาเป็นว่าก็ขอให้อาจารย์อุบลได้ ได้สร้างบารมีและนำบารมีเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยเหลือลูกบ้านสวนทุกๆคนนะถ้าคนในประเทศไทยและคนในโลกนี้ต่อไปตราบนานเท่านานครับขอให้มีความสุขความเจริญสวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานโอ้แม่ตาหวานเธอแตกเนื้อสาวนี่คงราวราวสิบหกปีแล้วนะแก้วตา หมื่นพันนารีมิอาจแข่งขันประชันศักดิ์ศรีด้วยเธอยวนยีเย้าหยอกใจฉันลืมวันเวลา ดาวดวงใดจุติลงมาเป็นเธอ สวยเลิศเลอกว่าใครในจักรวาล ไม่เจอกันนานโอ้แม่ตาหวานเธอแตกเนื้อสาวรุ่นราวคราว